สวัสดีจ้า ช่องแม่จ๋าพาเพลินนะคะ เช้านี้แคทจะพาทุกคน ไปแวะเติมคาเฟอีนค่ะ อ่า เพื่อนบอกว่าร้านนี้เป็นร้านลับ ลับจริงๆค่ะ ขับรถตาม จี พี เอส ไปนะ ครั้งแรกนะ ขับไปแล้วจอดทำท่าแบบ เราจะขับไปข้างหน้าหรือเราจะถอยหลังดีค่ะ ทุกคนคะ ซอยมันแค่ไม่ถึงวาค่ะ มันแคบมาก ถ้าเกิดว่าเราเข้าผิดนี่ ถ้าเกิดว่าย้อนศรนี่ เรื่องใหญ่เลยค่ะทุกคน ร้านน่านั่งมากเลยค่ะ ครั้งแรกที่มา และสองข้างทางเข้านะ มีน้องปลาคาร์ฟว่ายน้ำกันอย่างมีความสุขเลย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะ อ่า ข้างในตกแต่งด้วยงานแฮนด์เมด เป็นงานศิลปะภาพวาดด้วยมืออะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างเป็นแบบ งานแฮนด์เมดหมดเลย ตะมุตะมิน่ารักมาก ก็ถามน้องพนักงาน อ่า ร้านเขามีหุ้นส่วนหลายคนเนาะ ทุกคนคือเหมือนเขาจบ อ่า พวกงานศิลปะมาค่ะ แม้กระทั่งเมนูของกาแฟอาหารขนมที่นี่ก็ทุกอย่างเขียนเองด้วยมือ ด้วยมือหมดเลยนะคะ แล้วก็วันนี้แค่สั่งเหมือนเดิมค่ะ เข้มข้นกาแฟดำ Black Coffee แล้วก็ ไม่ค่อยเห็นที่ร้านไหนเลย เค้กมะตูม แค่ชิมแล้วถูกปากเนื้อไม่ร่วน แล้วก็ไม่ถึงกับว่าแป้งหนัก กำลังพอดีทานเลยค่ะ พอนั่งได้สักพักก็ออกมาข้างนอก มันมีที่หยอดเหรียญขนมสมัยเราเป็นเด็กที่เราหยอดนะ บาทหนึ่ง แล้วเขาก็เอาอ่าอาหารปลาเข้าไปอยู่ข้างใน แค่ก็ไปหยอดแล้วก็มาป้อนอาหารปลา อ่ารอบแรกหยอดไปหนึ่งบาท รู้สึกสนุกก็ไปอีกรอบค่ะ เป็นสองรอบ สนุกสนุกกันนะนะ เอ็นดูน้องปลาแล้วก็เอ็นดูคนให้ปลาจริง <laughs> ค่ะทุกคนขอบคุณมากนะคะ วันนี้ที่เข้ามารับชม ช่องแม่จ๋าพาเพลิน เป็นช่องน้องใหม่หัดทำอาจจะงูงูปลาปลา อ่ามีสาระมั่งไม่มี สาระมั่งอะไรคะปะปนกันไปเนาะเป็นไลฟ์สไตล์ของอ่าการใช้ชีวิตแต่ละวันของแม่บ้านคนหนึ่งธรรมดาธรรมดาค่ะ ยังไม่มีโอกาสไปเที่ยวไกลๆเก็บวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆเลย อ่าแคทรบกวน ทุกคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องแม่จ๋าพาเพลินอ่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำช่องด้วยนะคะแล้วก็แคทขอขอบคุณทุกทุกคนที่มากดหัวใจกด ติดตามให้กับแคทช่องแม่จ๋าพาเพลินค่ะ เวลาได้อ่านเมนต์แล้วก็เห็นทุกคนกดติดตามให้อ่ะใจมันฟูมากเลยค่ะ ขอให้ทุกคน enjoy life นะคะมีความสุขกับสิ่งที่ทำกับงานที่รักค่ะทุกคน วันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกัน คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน